นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุปาโทปัญญายติวโยปัญญายติ ทิตัสสะอัญญทัตตัง ปัญญายติ ติ บัดนี้จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอนิจจตากถา ฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีสู่ทักษิณานุปทาน ที่คณะสงฆ์วัดชัยชนะสงคราม ที่มีพระศรีรัตนวิมล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชัยชนะสงคราม และรักษาการเจ้าวาดวัดชัยชนะสงคราม พร้อมด้วยสัมพันธชนศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณ โยมอุดมคุณโยมปราณี ตรง มณีธรรม บริษัทแสงไทยอินเตอร์เทรดจำกัด พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาเป็นประธาน เพื่อร่วมกันบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชปริยสุนทร ยินวรกิจโจพระเรียนธรรมห้าประโยค อดีตเจ้าวาดวัดชัยชนะสงคราม และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตสัมพันธวงศ์ จนกว่าจะสมควรแก่กาลเวลา สำหรับพระเดชพระคุณวิริพระราชปริยสุนทร สถานะเดิมของท่านชื่อว่ายินนามสกุลเนกขำ เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนมิถุนายน 2475 ณ บ้านเลขที่ 9 หมู่ 6 ตำบลช่องสะแก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี โดยมีโยมบิดาชื่อว่านายวง โยมดาชื่อว่าจีน นามสกุลเนกขำ นับแต่ที่ท่านได้เติบโตมาในตระกูลเนกขัม ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากโยมบิดามารดามาเป็นอย่างดี จนได้เติบโตขึ้นถึงวัยที่จะได้ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ได้ จึงได้ส่งลูกชายเข้าเรียนไปโรงเรียนประถมณโรงเรียนที่ใกล้บ้าน เมื่อจบโรงเรียนในประถมเรียบแล้ว ด้วยใจที่ใฝ่ในทางพระพุทธศาสนา ท่านจะเข้าบรรพชา และก็อุปสมบทเมื่อวันที่ 6 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2495 ณ วัดประรูปตำบลช่องสะแก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี โดยมีพระพิสารวรรณกิจวัดยางเป็นพระอุปัชฌาย์ และ มี พระอธิการผล วัด เป็นพระกรรมวาจาจารย์ มี พระมหาสมธรรมสโร วัดใหญ่สุวรรณรามเป็นอนุศาสนาจารย์ ได้รับฉายาว่าวรกิจโจ นับแต่ท่านได้เข้ามาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านได้พยายามศึกษาเรียนหาความรู้ในทางพระพุทธศาสนา ได้เดินทางเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร ได้มาศึกษาอยู่นี่วัดชัยชนะสงคราม ได้สอบนักธรรมชั้นโทได้จากสำนักเรียนวัดจักรวรรดิราชาวาส เมื่อพ.ศ. 2508 และได้จบการศึกษาปริญญาตรีและดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัย พ.ศ. 2510 และก็สอบได้ปริญญาธรรม 5 ประโยคจากสำนักเรียนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ส่วนด้านในงานปกครองนั้นในพ.ศ. 2517 ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชัยชนะสงคราม ในปี 2539 เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดชัยชนะสงคราม ในปี 2539 เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะแขวงสัมพันธวงศ์ จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปีพ.ศ. 2523 เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มารีสาธิตศึกษามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปีพ.ศ. 2523 เป็นครูใหญ่โรงเรียนบาลีสาธิต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปีพ.ศ. 2527 เป็นคณบดี คณะสังคมศาสตร์ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปี 2530 เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและวางแผน ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปีพ.ศ. 2533 เป็นรองอธิการบดี ฝ่ายกิจการวิทยาเขตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปีพ.ศ. 2538 ดำรงตำแหน่ง รักษาการอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนในด้านธรรมศักดิ์นั้นในพ.ศ. 2519 ได้รับพระราชทานสมศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก ที่พระครูวรกิจจาภรณ์ ในปีพ.ศ. 2529 ได้รับพระราชทานสมศักดิ์เลื่อนเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษ ในราชทินานามเดิม ในปี 2540 ได้รับพระราชทานสมศักดิ์เป็นพระครู เจ้าวาดสัญญาบัตรชั้นเอก ในราชทินานามเดิม ในปีพ.ศ. 2542 ได้รับพระราชทานสมศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระปริยัติวราภรณ์ ในปีพ.ศ. 2548 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวิริยสุนทร พระเดชพระคุณพระราชวิริยสุนทรนั้น เป็นพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งในพระบวรพุทธศาสนา แต่ในประเพณกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์นานาประการ ทั้งในส่วนอัตสมบัติให้เป็นประโยชน์ขึ้นแก่ตนเองแล้ว และในส่วนปรหิตปฏิบัติ ให้เป็นประโยชน์เกิดขึ้นแก่วัดแก่การคณะแก่พระพุทธศาสนา ตลอดถึงในฐานะที่เป็นภิกษุพุทธสาวกในพระธรรมวินัย ท่านเป็นผู้ที่มีสิ่งหนึ่งที่รู้กันโดยทั่วไปว่ามงคล คือเหตุที่ตั้งตนให้เจริญอยู่ณภายใน ในมงคลดังกล่าวนี้หมายถึงมงคลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้เฉพาะที่เป็นหลักก็คือมงคลที่แสดงไว้ ในมงคล ประสูติในส่วนพุทธภาษิต จะขอนำมากล่าวในที่นี้เพื่อเป็นสักขีพยานสักสามประการ คือท่านมีมงคลในภายในประจำอยู่ในองค์ท่านสองประการ คือหนึ่งปุเพกตปุญญาตา คือความเป็นผู้ที่บุญได้ทำไว้แล้วในชาติปางก่อนประการหนึ่ง อัตตาสัมมาปณิธิคือการตั้งตนไว้ชอบประการหนึ่ง และท่านยังมีมงคลในภิกษุประกอบในภายนอกอีกประการหนึ่ง คือปฏิรูปเทสวาโส คือการอยู่ในที่ฐานอันเหมาะสม ในการที่จะประกอบกรณียกิจนั้น พระเดชพระคุณพระราชปริยสุนทรตามประวัติที่ได้ทราบ ท่านมีชาติภูมิอยู่ที่ตำบลช่องสแก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานคร ถ้าหากว่าท่านจะอยู่ในถิ่นเดิมในชาติภูมิเดิมของท่าน ความเจริญรุ่งเรืองไม่เฉพาะในทางพระศาสนา หรือแม้ในทางโลกและทางอื่นๆก็ตาม ก็ไม่น่าจะรุ่งโรจน์ รุ่งเรืองตามที่ปรากฏอยู่ พระปุพเพกตปุญญาบุญที่ท่านกระทำไว้แล้วในชาติปางก่อนนั้น ได้ชักนำให้ท่านจากชาติภูมิเข้ามาอยู่กรุงเทพมหานคร และสำนักอยู่ที่วัดชัยชนะสงคราม เพื่อการศึกษา เล่าเรียนในทางพระปริยัติธรรม นับว่าเป็นชั้นต้น ที่ท่านได้เข้ามาอยู่ในปฏิรูปประเทศคือเป็นสถานที่เหมาะแก่การศึกษา และอุดมไปด้วยนักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้ทรงคุณความรู้ประกอบที่สิ่งแวดล้อมที่ดี และมีภิกษุและสามเณรที่หนักในด้านทางศึกษา ต่างรู้ก็ต่างมีความประสงค์ที่จะสร้างวิทยาฐานะความรู้ดี แล้วก็นั้นกับการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นี้เป็นประการแรกปุพเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้แล้วในชาติปางก่อนนั้น ต้องนับว่าเป็นต้นทุนเป็นแรงบุญที่สำคัญของคน มิใช่เฉพาะแต่เฉพาะพระเดชพระคุณพระราชปริยสุนทรเท่านั้น ทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์คือเป็นคนได้นั้น ก็เพราะบุญที่ผู้นำให้มาเกิดและบุญที่ทำให้คุณมาเกิดนั้นก็ต้องเป็นบุญที่ตนได้ทำไว้แล้วในชาติปางก่อนเป็นต้นทุน แต่บุญที่ทุกคนได้กระทำไว้ในชาติปางก่อนนั้น ถึงจะนำสัตว์โลกให้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนกันในโลกนี้ก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนบุญนั้นทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้มีไม่เท่ากันแน่นอน บางคนก็มีมาน้อยบางคนก็มีมาพอประมาณ บางคนก็มีมามากบางคนก็มีถึงขั้นสูงสุด ความแตกกัน แห่งบุญจึงเป็นเหตุทำให้คนได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ มีต่างกัน ไปมีจำนวนไม่เท่ากัน แบ่งเป็นบุคคลนี้มีความสุขและความเจริญหรือความมั่งคั่งสมบูรณ์ความอยู่เย็นเป็นสุขแตกต่างกันออกไป สมดังบาลีในจูรกรรมวิภังคสูตรมัชฌิมนิกาย อุปริปันธาตว่ากัมมังสเตวิภชติ ยะทิทังหีนปณีตตายะ ที่แปลความว่า กรรมย่อมจำเนกสรรพสัตว์ให้สูงและต่ำกันไป อันหนึ่งบุญอันนี้ยังเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่จะเป็นคุณหนุนให้บุคคลได้มีมงคล คืออัตตสัมมาปณิธิคือการตั้งตนไว้ชอบ ประกอบตนไว้ในทางที่ต้อง คือการนำตนทุศีลให้มีศีล การนำตนไม่มีศรัทธาให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา การนำตนที่ประกอบด้วยความตระหนี่ให้ถึงพร้อมด้วยจาคะ หรืออีกประการหนึ่งอัตตสัมมาปณิธินั้นประกอบด้วยองค์สามประการคือ หนึ่งเว้นจากการประพฤติชั่วสองประกอบการประพฤติชอบ สามประกอบตนไว้ในทางที่ถูกต้อง พระเดชพระคุณพระราชวิริยะสุทโธนั้น ท่านประกอบด้วยมงคลที่เป็นหลักสองประการภายใน คือปุพเพกตปุญญาตาและอัตตสัมมาปณิธิ และยังมีมงคล อีกประการหนึ่งคือปฏิรูปเทสวาสะ การอยู่ในประเทศสมควร มงคลทั้งสามประการนี้เป็นพระปัจจัยที่ส่งเสริมให้พระเดชพระคุณมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านพุทธจักรทั้งในด้านวิชาความรู้ และในด้านธรรมศักดิ์และทั้งในหน้าที่การงานการปกครองเป็นลำดับมา จึงจัดได้ว่าเป็นปูชนีบุคคล สมควรได้รับ ตามตถาวหารนั้น บุคคลที่มาบูชาบุคคลที่ควรบูชา ซึ่งนับได้ว่าประสบคือจะได้รับสิ่งตอบแทน สิ่งตอบแทนนั้นก็คืออุดม มงคล สมดังพระบาลีที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในโมคคัลลสูตรข้อหนึ่งว่า ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ที่แปลเป็นใจความว่าการบูชาบุคคลที่ควรบูชา ทั้งหลายจะเป็นอุดมมงคล คือความเจริญรุ่งเรืองอันเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้บูชาดังนี้ พระเดชพระคุณพระราชปริยสุนทร ถึงแม้ว่าท่านจะมีพระสายุการอยู่ในปัจฉิมวัยถึง 91 ปีแล้วก็ตาม ซึ่งวัยเช่นนี้ก็จัดว่าเป็นปัจฉิมวัย แต่ท่านกล่าวกันตามหลักที่ให้เห็นก็อาจจะรู้สึกว่าท่านยังไม่สมควรจะถึงการมรณภาพ แต่อันนั้นก็เป็นความรู้สึกของคน ที่ มีความเคารพนับถือ เมื่อปรารถนาให้ผู้ที่ ตนเคารพนับถือมีความยืนยงและดำรงอยู่ตลอดไป ก็นึกอยู่มีความรู้สึกที่ว่า ท่านยังไม่สมควรที่จะถึงมรณภาพ แต่ถ้านึกต่อไปว่าถ้ายังไม่สมควรจะมรณภาพทำไมถึงมรณภาพ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่น่าคิดต่อไป แต่จะถึงอย่างไรก็ตามความแตกกายทำลายขันธ์ของสัตว์โลกนั้น ก็ขึ้นอยู่กับกฎธรรมดา ที่ในพระสูตรบางแห่งที่เรียกว่าธรรมนิติธรรมทิยาง ก็คือความตั้งอยู่ธรรมดาหรือความกำหนดแน่นอนของธรรมดา ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระไตรลักษณ์หรือลักษณะสามประการ หรือสามัญลักษณะลักษณะที่ทั่วไปแก่สังขารทั้งปวง ดังในสังคตสูตรสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนพุทธบริษัทในเรื่องเกี่ยวกับอนิจจตา คือความเป็นของไม่เที่ยงไว้ ตามพระบาลีแห่งสังคตสูตรเอกนิบาตเอกทุกะติกนิบาตในอังคุตตรนิกาย ที่ยกขึ้นเป็นหัวข้อเอกการแสดงพระธรรมเทศนาว่า อุปาโทปัญญายติความเกิดขึ้นปรากฏวโยปัญญายติความดับก็ปรากฏ ติตัสสะอัญญตตังปัญญายติ เมื่อยังดำรงอยู่ความเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นั่นแหละเป็นเครื่องหมายแห่งอนิจจตา คือความเป็นของไม่เที่ยง ในพระสูตรพุทธภาษิตนี้ทรงยกแสดงเฉพาะอนิจจตา แต่ก็ให้บัณฑิตได้เข้าใจว่าเรื่องของพระไตรลักษณ์นั้น เมื่อยกข้อใดข้อหนึ่งขึ้นแสดงแล้วก็ชื่อว่าเป็นอันยกทั้งสามส่วนขึ้นแสดงพร้อมๆกัน เพราะมีบาลีที่พระพุทธ เป็นพระพุทธวจนะ ในอรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามะยุคนัตถวรรคในอรรถกถา สัจจกถาว่า ยังอนิจจังตังทุกขัง ที่แปลเป็นใจความว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ยังทุกขังตังอนัตตา สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นชื่อว่าเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นเมื่อยกบทความข้อใดข้อหนึ่งขึ้นแสดงก็ชื่อว่าได้ยกขึ้นทั้งสามส่วนขึ้นแสดงพร้อมๆกัน คือความเป็นของไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ความเกิดขึ้นในเบื้องต้นความแปรไปในท่ามกลาง ความดับ ในที่สุดเป็นเครื่องประจำหรือเป็นตัวประจำสังขารของคนเรา ทั้งที่มีวิญญาณครองที่เรียกว่า อุปาทินกสังขาร ทั้งที่ไม่มีวิญญาณครองที่ได้นามว่า อนุปาทินกสังขาร ความจริงสิ่งทั้งหลายที่รวมเรียกว่าสังขาร ก็ต้องเดินไปตามกฎเกณฑ์นี้ทั้งสิ้น เมื่อ ดวงตาเห็นธรรมให้เกิดขึ้น แก่ท่านอัญญาโกณฑัญญะผู้ได้ รับฟังพระธรรมเทศนาครั้งแรกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดวงตาที่เห็นธรรมของท่านมีอยู่ว่า ยังกิจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมติ ที่แปลเป็นใจความว่าสิ่งใดที่หนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดาดังนี้ อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นอนิจจลักษณะเป็นตัวนำ คือความเป็นของไม่เที่ยงมีเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีดับในที่สุดมีความแปรไปในท่ามกลาง ดวงตาเห็นธรรมเช่นนี้ชื่อว่าเห็นพระไตรลักษณ์ พระเหตุดังกล่าวแล้วว่าการเห็นพระไตรลักษณ์ข้อใดข้อหนึ่งชื่อว่าเห็นทั้งสาม ในพระสูตรบางแห่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงความตรัสไว้ เป็นประการสุดท้ายดังพุทธภาษิตที่ปรากฏในไอยิกาสูตร สังยุตตนิกายสกาตวรรคว่ามรณันตังหิชีวิตัง ชีวิตมีความตายเป็นที่สุดตรงนี้ พระเดชพระคุณพระราชวิริยสุนทร ไม่ปล่อยให้อายุ สังขารได้หมดสิ้นไปหรือปล่อย ให้เสื่อมสิ้นไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ ท่านได้เพียรสร้างพยายามสิ่งที่เป็นประโยชน์ คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตประโยชน์ หรือประโยชน์ในโลกหน้าที่เรียกว่าสัมปรายิกตประโยชน์ หรือประโยชน์อย่างยิ่งที่เรียกว่าปรมัตถประโยชน์ หรือได้เพียรพยายามสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ตน ที่เรียกว่าอัตตสมบัติได้ประโยชน์กับคนอื่นที่เรียกว่าปรหิตปฏิบัติ เพื่อแสวงหาสิ่งทดแทนความสิ้นแห่งอายุของตน หรือความสิ้นไปแห่งสังขารของตน ไม่ปล่อยให้ตนเองต้องปลายเปล่าโดยไม่มีอะไรเป็นสิ่ง เป็นคุณที่เป็นค่าทดแทนในชีวิตของตน เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณพระราชวิริยะสุนทร ได้สร้างสิ่งทดแทนของตน โดยด้วยคุณงามความดี ท่านได้เสมอชีวิตของท่าน อยู่ด้วยความไม่ประมาท ดังนั้นชีวิตของท่านจึงจัดเข้าในประเภทที่ว่าตายเพื่ออยู่มิใช่อยู่เพื่อตาย เป็นผู้เอาตัวรอดหรือรอดตัวได้ ครอบครัวใดตระกูลใด หมู่ใดคณะใด ประเทศชาติใดศาสนาใด มีบุคคลประเภทนี้อยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มีทั้งหมด แต่ว่ามีส่วนมากแล้วครอบครัวนั้นตระกูลนั้นหมู่นั้น คณะนั้นประเทศชาตินั้นศาสนานั้น ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงวัฒนาสถาพร ดำรงอยู่เป็นปัจจุบันไม่มีความเสื่อมสลายล่มจม ถ้าหากจะมีคนประเภทนี้ทั้งหมดหรือมากที่สุดแล้ว ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มั่นคงสถาพรโดยส่วนเดียว และไม่มีความเสื่อมสลายลง ชีวิตถึงจะหมดสิ้นไปเท่าใด แต่สิ่งที่เป็นคุณค่าทดแทนแห่งชีวิต ก็ย่อมจะพอกพูนเพิ่มพูนมากขึ้น ดังนั้นกำไรแห่งชีวิตจะเกิดขึ้นโดยนิกาสาย ชีวิตประเภทตายเพื่ออยู่ ล้วนอำนวยประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อตลอดชีวิตของพระเดชพระคุณพระราชวิริยสุนทร ซึ่งได้ยึดอัปปมาทธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ชีวิตของพระเดชพระคุณพระราชวิริยติสุนทรวิริยะสุนทรนั้น ที่อยู่ด้วยความไม่ประมาทแต่กล่าวมา จึงเข้ากับหลักที่ว่าเสียเพื่อได้ตายเพื่ออยู่ เป็นความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูวัฒนาสถาพร พระเดชพระคุณพระราชวิริยสุนทร ก็มีร่างกายสังขารเป็นส่วนสังขตธรรม คือถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก็ได้ถึงมรณะภัย หรือความแตกกายทำลายขันธ์ก็ปรากฏแก่ตัวท่าน เพราะเป็นไปตามกฎแห่งพระไตรลักษณ์หรือคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์และอนัตตา หรือตามหลักสามัญลักษณะ คือลักษณะที่เสมอกันแก่สังขารทั้งปวง ลักษณะทั้งสามประการนี้ย่อมเป็นไปตามกฎธรรมดาแก่สังขารทั้งปวง ทั้งเป็นส่วนอุปาทินกะสังขารและอนุปาทินกะสังขาร จึงไม่มีความสำคัญประการใด แต่คุณงามความดีที่พระเดชพระคุณได้บำเพ็ญไว้ หรือที่ได้ประกอบไว้ ในขณะที่มีชีวิตอยู่นั้น คุณงามความดีอันนี้จะดำรงอยู่เป็นอภรณ์ ประดับทิ้งไว้ในโลกนี้ให้ปัจฉิมชนคนรุ่นหลังได้ยึดไว้เป็นเนติแบบอย่าง หรือถือเป็นที่ฐานโลกคติ ในทางปฏิบัติสืบต่อไป ดังนั้นคณะสงฆ์วัดชนะสงคราม ในมีพระศรีรัตนวิมล เป็นประธาน พร้อมด้วย คณะท่านเจ้าภาพคือคุณโยม อุดมและคุณโยมปราณีตรงมณีธรรมและศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล น้อมถวายเป็น แด่พระเดชพระคุณพระราชวิริยะสุนทร อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยยนสงครามและอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะสัมปัตวงศ์ เพื่อประกาศยกย่องสนับสนุนส่งเสริมคุณงามความดีที่พระเดชพระคุณได้ทำไว้และได้ประพฤติไว้ตามสมควรแก่กำลังความรู้ความสามารถของตน เมื่อย่นเข้าทั้งในส่วนพุทธจักรและในส่วนอาณาจักร จึงควรจะรึกสำนึกไว้ ในท่านผู้เกี่ยวข้องทุกคน ดังได้แสดงมาด้วยประการฉะนี้ อิมินากตปุญเยนะด้วยอำนาจบุญกุศลทักษิณานุปทาน ที่ทางคณะสัจภาพทั้งคณะสงฆ์และทั้งคณะศิษยานุศิษย์ดังที่กล่าวมาแล้วก็ต้นนี้ ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลให้เป็นไปด้วยดี ขออำนาจแห่งบุญกุศลนี้จงนิสิตวิบากเป็นทิพยสุขเป็นทิพยสมบัติได้บังเกิดมีแก่ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระราชวิริยสุนทรอดีตเจ้าวาดของวัดชัยชนะสงคราม และอดีตที่ปรึกษา เจ้าคณะเขตวัดเจ้าคณะเขตสัมพันธวงศ์ ในสุคติในสัมปรายภพได้สมเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพทุกประการ ในอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจขอ อาราธนาพระสงฆ์จตุรวัตร ได้สาธยายเป็นภาษาบาลีเพื่อเพิ่มภูศรัทธาภาษาทะแก่คณะท่านเจ้าภาพก็มีอิโสติงณประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้